สวัสดีครับ ผมปลั๊ก AB Premium Motor ครับ วันนี้ผมนำรถเจ้า เอส ยู วี นะครับ ขนาดไซส์ใหญ่ ๆ เลยนะครับ โดนใจหลายคนแน่นอนครับ มันคือ Mercedes-Benz เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ ครับ เครื่องยนต์ดีเซล รถมือเดียว ไมล์วิ่ง แปดหมื่น กว่าเองครับ ตัวรถปี สองพันสิบหก นะครับ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทเท่านั้น รายละเอียดตัวรถตามมาดูครับ มา มาถึงด้านหน้านะครับ ตัวรถก่อนเลยนะครับ ตัวรถเนี่ยเป็น เอ็ม แอล นะครับ ลักษณะเป็น เอส ยู วี ไซส์ใหญ่อย่างที่ผมบอกนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ Intelligent Light System นะครับ ไอ แอล เอส ของ Mercedes นะครับ ตัว ไฟ Daytime Running Light มีทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับ ซึ่งเป็นขีดเดียวแบบนี้นะครับ ลักษณะตัวโคมไฟเนี่ยสวยใสนะครับ มีร่องรอยบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับจากการจากการใช้งานนะครับ แต่รวมๆแล้วถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ ตัวสีด้านหน้ามีร่องรอยบ้าง พูดกันตรงๆนะครับเพราะรถเพิ่งเข้ามา แต่ว่าเดี๋ยวเรา clean up นะครับ จัดการสวยปิ๊งเลยตัวกระจังหน้าของเขานะครับ เป็นแบบ สาม บั้งนะครับ มีคิ้วโครเมียมนะครับ สาม เส้นแบบนี้นะครับ รวมถึงดาวนะครับ ลักษณะของ Mercedes-Benz อยู่ตรงกลางลักษณะใหญ่แบบนี้นะครับ ไม่มีรอยแตกเลยนะครับ ไม่มีรอยชำรุดเลยนะครับ ตัวรถเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากด้านหน้านะครับรังผึ้งต่างๆ ทุกอย่างด้านล่างนะครับ อยู่ครบไม่มีรอยแตกเลยนะครับ มีอย่างเดียวคือร่องรอยความสกปรกบ้างนะ ก็พูดกันตรงๆนะครับ แต่ว่าลักษณะทุกอย่างสมบูรณ์หมด กันชนหน้ามาพร้อมกับเซ็นเซอร์กับระยะด้านหน้านะครับ ถึง หก จุดด้วยกันนะครับ ก็มีความปลอดภัยแน่นอนนะครับ หายห่วงแน่นอนเวลาจอดรถนะครับ ลักษณะรถที่เป็นไซส์ใหญ่แบบนี้นะครับ ตัวเซ็นเซอร์ต่างๆ รวมถึงกล้องถอยหลังด้านหลังเนี่ยทำให้เรามีความมั่นใจในการถอยจอดในที่แคบๆแน่นอนนะครับ ฝากระโปรงเขาด้านบนนะครับ มีในส่วนของโลโก้ Mercedes ฝังอยู่ตรงหน้าฝากระโปรงนะครับ แล้วก็ด้านบนของตัวฝากระโปรงเนี่ยก็จะมีในส่วนของครีบตรงนี้นะครับ ระบายอากาศทั้งขวาและซ้ายตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าห้องเครื่องของเขาเวลาทำงานหนักๆเนี่ยเครื่องยนต์อาจจะมีความร้อนบ้าง ตรงนี้ก็ช่วยในส่วนของการระบายความร้อนนะครับมานะครับอ่ะ ด้านหน้าแล้วเรามาดูด้านข้างต่อนะครับ ด้านข้างคันนี้นะครับ เอ็ม แอล ก็มาพร้อมกับตัวล้อของเขาซึ่งเป็นล้อตรงรุ่นของ เอ็ม แอล นะครับล้อเนี่ยขอบ ยี่สิบ นะ รัดด้วยยางปี สิบแปด เท่าที่ผมดูเมื่อกี้อยู่ไหนว่าปึ๊บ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 อ้าวอ้าวหาไม่เจอไม่เป็นไรครับ แต่ยางปี สิบแปด แน่นอนนะครับ ตัวสภาพยางดอกยางทุกอย่างนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าถ้าใครซีเรียสนะครับ แนะนำเปลี่ยนยางซะดีกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ยางนะครับช่วงล่างตัวล้อเนี่ยมีส่วนสำคัญนะครับ ที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเป็นส่วนที่สัมผัสพื้นถนนเนี่ยเราต้องให้ความสำคัญกับเขาอย่างแรกเลยนะครับ แต่ว่าทุกอย่างสมบูรณ์ใช้งานได้เป็นปกติแน่นอนนะครับ มาถึงกระจกมองข้างครับ กระจกมองข้างเป็นแบบ C shape นะครับเป็นแบบอย่างนี้ C shape นะครับเป็นลักษณะไฟ แอล อี ดี นะครับสามารถปรับได้นะครับปิดได้เปิดได้แล้วก็ปรับไฟฟ้าได้หมดทุกอย่างนะฮะคิ้วโครเมียมตรงขอบกระจกต่างๆนะครับตรงนี้นะครับสวยนะครับไม่มีรอยแตกเลยแล้วก็จะมีในส่วนของคิ้วโครเมียมด้านกาบด้านล่างด้วยนะครับชายล่างตรงนี้นะครับคิ้วโครเมียมยาวตั้งแต่นะครับตัวของฝั่งคนขับมาถึงฝั่งผู้โดยสารด้านหลังเลยนะครับตัวคิ้วโครเมียมต่างๆก็ทำให้ตัวรถเนี่ยทำดูแล้วมีความ luxury สวยงามแล้วก็หรูหรานะครับภายในตัวเลยนะครับเรียกว่า เอ็ม แอล เนี่ยครบเครื่องเลยนะครับ rack ด้านบนนะครับสามารถโอ้โหเรียกว่าบรรทุกของไว้ได้เลยนะใครที่เดินทางไกลนะครับอยากจะไปแคมปิ้งนะครับกางเต็นท์ต่างๆเนี่ยตัว rack ของเขามีมาให้ครบแล้วก็สามารถบรรทุกของไว้ด้านบนของหลังคาได้เลยเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ มาถึงด้านหลังนะครับก็ดูคร่าวๆไปทีละส่วนนะครับตัวครีบ shark fin อยู่ด้านบนนะครับไว้สำหรับรับสัญญาณวิทยุต่างๆนะครับอยู่ตรงกลางก็สวยมากทำให้ตัวรถเนี่ยดูสปอร์ตแล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับตัวสปอยเลอร์ด้านหลังมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้นะครับอยู่ตรงภายในตัวสปอยเลอร์เขาเลยนะครับการปัดน้ำฝนด้านหลังก็มีมาให้ครบนะครับสัญลักษณ์ไม่ว่าจะเป็น BlueTEC ตรงนี้นะครับโลโก้ Mercedes นะครับรวมถึง เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ บอกรหัสบอกชื่อรุ่นของเขาตรงนี้อยู่ครบเลยนะครับโคมไฟท้ายไม่ว่าด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับตัวโคมไฟเนี่ยไม่มีรอยแตกรอยบิ่นเลยนะครับอาการเหลืองไม่มีน้ำเข้าแมลงเข้าไม่มีเลยนะครับตัวไฟเป็นลักษณะแบบ แอล อี ดี นะครับไฟเบรกไฟถอยไฟเลี้ยวทุกอย่างอยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับตัว มือเปิดตรงนี้ที่เป็นคิ้วโครเมียมแบบนี้นะครับไม่มีรอยแตกเช่นเดียวกันรวมถึงตรงฐานท้ายตรงนี้นะครับที่เป็นโครเมียมนะครับมีร่องรอยความสกปรกบ้างเล็กน้อยขนแมวบ้างมีบ้างเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเนื่องจากตัวรถเนี่ยสามารถบรรทุกของได้นะเวลาเราเปิดฝากระโปรงท้ายเอาของขึ้นเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะเสียดสีกับตัว วัสดุต่างๆนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วไม่มีรอยแตกเลยนะครับกันชนท้ายมีตัวไฟทับทิมมาให้แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังอีกนะครับคุ้มมากๆนะครับปลอดภัยมากๆนะครับน่าขับขี่มากด้วยเครื่องยนต์ดีเซลล้วนด้วยนะฮะมาเดี๋ยวต่อเนื่องอีกหน่อยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝาท้ายของเขานะครับคันนี้นะครับ เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ มาพร้อมกับฝาท้ายที่เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับสามารถเปิดปิดได้นะครับด้วยระบบไฟฟ้าอย่างเดียวเลยนะครับเราสามารถเปิดปิดได้จากตัวรีโมทด้วยหรือว่าหนีบแล้วเปิดไฟฟ้าได้หมดนะครับตัวโช้คของเขาต่างๆทำงานเป็นปกติไม่มีอาการล้าหย่อนนะครับใดๆทั้งสิ้นนะครับตัวโครงสร้างนะครับสวยนะครับด้านหลังนะครับไม่มีรอยแกะครับหัวนงหัวน็อตอยู่ครบหมดเลยนะครับมาถึงห้องโดยสารด้านหลังใหญ่โตมากครับใหญ่โตจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นถุงก๊อฟนะครับกระเป๋าโดยสารนะครับหลายใบเนี่ยสามารถอัดเข้าไปได้เลยเยอะมากๆนะครับแล้วก็ยังยังมีในส่วนของนะครับ นี่ ตรงนี้เป็นผ้านะครับกันสิ่งมีค่าเวลาเราซ่อนไว้อยู่ด้านหลัง วางไว้อยู่ด้านหลังเนี่ยถ้าเวลาเราจอดรถแล้วไม่อยากให้ใครมาแอบเห็นสิ่งที่เราพกพามาเนี่ยเราสามารถดึงตัวนี้มาปิดได้นะครับก็กันสายตาได้ตรงนี้มาครบเลยนะครับแล้วก็ด้านล่างของเขานะครับในส่วนของ ล้ออะไหล่ยางอะไหล่โอ้โหมาครบเลยนะฮะล้ออะไหล่ยางอะไหล่ต่างๆนะครับ ลักษณะดูเลยนะครับไม่เคยเอาออกมาใช้งานเลยนะครับไม่เคยเอาออกมาใช้งานเลยยังดูสภาพใหม่หมดแม่แรงนะครับเครื่องมือต่างๆนะครับอยู่ครบหมดนะครับนะครับอยู่ครบหมดแม่แรงอยู่ตรงนี้นะฮะก็ เรียกว่ารถเนี่ยสมบูรณ์เลยนะรถมือเดียววิ่ง แปดหมื่น เองนะครับน่าสนใจมากกับราคาที่ผมบอกไปทั้งต้นด้วยนะฮะ มาอีกนิดนึงเราไปดูทางด้านในของเจ้า เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ คันนี้ตามไปดูครับ มาถึงทางด้านในของเจ้า เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ นะครับก็บอกเลยว่าภายในเนี่ยดู โอ อาร์ นะครับกว้างขวางสมชื่อและที่เป็น เอ็ม แอล นะครับลักษณะของสีภายในเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของสีเบจนะครับออกขาวๆนวลๆหน่อยนะครับตัดกับ ตัววัสดุที่เป็นบุแบบนี้นะครับที่เป็นหลังสีเทาเข้มนะครับก็ทำให้ตัวรถเนี่ยดูกว้างขวางดูโล่งแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านมากนะครับ แผงประตูของเขานะครับก็จะมีในส่วนของปรับตัวเบาะไฟฟ้านะครับสามารถปรับได้หมดหัวหมอนก็ปรับไฟฟ้านะครับพนักพิงต่างๆทุกอย่างใช้งานได้ครบเลยนะครับนี่แล้วก็สามารถ memory ได้ถึงสามจุดด้วยกันนะครับปุ่มปลดล็อกล็อกรถอยู่ที่ฝาประตูตรงนี้เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับกระจกออโต้ทั้งสี่บานนะครับรวมถึงกระจกไฟฟ้านะครับสั่งงานได้จากทางขวาตรงมือจับทางด้านนี้นะครับมีร่องรอยการถลอกบ้างนะครับเนื่องจากปุ่มของ Mercedes เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับบอกตรงๆเลยว่าถ้าเราใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยมีโอกาสลอกล่อนแน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวเราฟื้นฟูให้ออกมาใหม่เหมือนป้ายแดงเลยเดียวกันนะฮะ ปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้าก็มีมาให้ครบเลยนะครับด้านขวาของผมอีกนิดนึงนะครับทางด้านล่างของช่องแอร์เนี่ยจะเป็นในส่วนของคำสั่งเปิดปิดไฟหน้าแบบออโต้นะครับไฟหรี่นะครับไฟสูงทุกอย่างใช้งานได้ครบนะฮะแล้วก็ตัวกุญแจของเขาเองเป็นแบบน้ำเต้านะใช้เสียบแล้วก็บิดไขเอานะครับเกียร์ของเขาย้ายมาจากตรงกลางนะครับมาดูที่คอพวงมาลัยแล้วนะครับก็เป็นเกียร์เจ็ด speed G-Tronic ของ Mercedes นะครับด้านซ้ายก็จะเป็นส่วนของก้านไฟเลี้ยวต่างๆนะครับแล้วก็ด้านล่างสุดเป็นส่วนไหนของ Cruise Control นะครับล็อกความเร็วได้เลยอัตโนมัตินะครับพวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับรับสายวางสายทุกอย่างเร่งขึ้นเร่งเบาได้หมดทุกอย่างนะครับด้านซ้ายก็จะเป็นส่วนของคำสั่งของตัวหน้าจอของเขานะครับวันนี้ที่ผมรีวิวเนี่ยตัวหน้าปัดนะครับแจ้งขึ้นมาว่า mileage เนี่ยวิ่ง แปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบ กิโลเท่านั้นนะครับรถปี สองพันสิบหก นะครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับผ่านมาประมาณสัก หก ปีนะครับวิ่ง แปดแส หมื่นแปดพัน เองนะครับก็สมน้ำสมเนื้อแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยของเขาอีกนิดนึงก็จะมี paddle shift ให้เล่นด้วยนะครับสามารถ change เกียร์ได้นะครับ shift down shift up ได้ซ้ายหรือขวาตรงนี้ก็ทำให้มีความสนุก แล้วก็มีความเร้าใจมากขึ้น เวลาเราจะได้เปลี่ยนเกียร์เองเนี่ยไม่ได้รู้สึกน่าเบื่อเวลาขับรถเกียร์ออโต้ไหลไปเรื่อยๆ เราก็สามารถเปลี่ยนเกียร์ตรงนี้ได้ทำให้เวลาเราเร่งแซงต่างๆนะครับก็ทันท่วงทีแน่นอนนะครับมาเดี๋ยวต่อไปเรามาดูในส่วนของคอนโซลกลางกันครับมาในส่วนของคอนโซลกลางนะครับคอนโซลกลางเนี่ยก็จะมีในส่วนของช่องแอร์ซ้ายและขวาตรงนี้นะครับตัวช่องแอร์เนี่ยไม่มีรอยแตกรอยหักเลยนะใช้งานได้หมดเลื่อนซ้ายขวาขึ้นลงได้เป็นปกตินะครับด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของการเบาเร่งตัวพัดลมนะครับสามารถเปิดปิดตัวพัดลมได้ ตัวจอกลางสามารถเปิดปิดได้จากปุ่มตรงกลางตรงนี้นะครับเปิดมาแล้วนะครับเสียงเพลงขึ้นมาก็ต้องรีบให้มันเงียบก่อนนะครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับอ่ะมาถึงแล้วนะครับตัวจอกลางมัลติมีเดียของเขาทุกอย่างนะครับใช้งานได้ครบนะครับสามารถสั่งงานได้จากปุ่มนะครับ control ทางด้านล่างนะครับก็สามารถเล่นได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่านี่ครับ Audio นะครับไม่ว่าจะเป็น Disc ยู เอส บี นะครับ Media Interface นะครับ Bluetooth Audio คันนี้เชื่อมต่อได้เรียบร้อย แล้วก็รวมถึง เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยนะครับก็เรียกว่าครบครันเลยนะครับตัวโทรศัพท์นะครับเชื่อมต่อได้เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับในส่วนของนาฬิกาต่างๆนะครับใช้งานได้ครบเลยนะครับเป็นแบบ full screen ได้ด้วยนะฮะก็เอาว่าเล่นได้ครบเลยแล้วกันมัลติมีเดียทุกอย่างนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ก็เพียงพอแล้วนะครับมาถึงด้านล่างนะครับด้านล่างของคอนโซลเนี่ยจะเป็นในส่วนของปุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็น Radio Disc Navi Telephone ทุกอย่างใช้งานได้หมดเราไปดูที่ Navi Navi ตัวนี้นะครับไม่ไม่มีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าใครอยากจะใช้การเดินทางระบบ Navi ผ่านตัวจอมัลติมีเดียเนี่ยก็สามารถไปอัปเดตได้ที่ศูนย์ Mercedes นะครับก็แนะนำกันไปนะครับอ่ะด้านล่างไม่ว่าจะเป็นปุ่มลื่นไถลนะครับสามารถใช้งานได้ครบเลยนะครับปุ่มไฟพาหมากนะครับแล้วก็ระบบ Eco ตัวนี้นะครับก็สามารถทำให้ตัวรถเนี่ยประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะเมื่อเราใช้ในส่วนของโหมด Eco ตรงนี้ก็สามารถเปิดปิดได้เรียบร้อยนะครับ Park Sensor รอบคันจะเปิดจะปิดก็ได้นะครับก็แนะนำกันไป ถ้าเวลาเราวิ่งในเมืองเนี่ย รถลานะครับวิ่งกันวุ่นวายมากกว่าฝูงไม่ใช่นะครับก็สามารถเปิดปิดได้นะครับไม่งั้นมอเตอร์ไซค์เนี่ยเวลาผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็จะร้องไม่หยุดเลยนะครับตัวเซ็นเซอร์ของเขานะครับมามาในส่วนของระบบแอร์ครับระบบแอร์ของเขานะครับเป็นแบบ Dual Climate นะครับซ้ายขวาสามารถหมุนได้นะครับแบบนี้นะครับนี่ปรับได้ปรับองศาได้เลยนะครับหรือว่า Auto Auto ก็มีนะครับตัว Max ทุกอย่างนะครับเวลาเราเข้ามาร้อนๆกดไปที่ Max เลยเดี๋ยวทำความเย็นแบบเร็วที่สุดเลย ตัวโซนตรงนี้นะครับเราไม่อยากจะปรับอิสระซ้ายขวาเรากดโซนทิ้งไปนะครับตัวอุณหภูมิซ้ายและขวานะครับอยู่ในอุณหภูมิที่เท่ากัน ไม่ว่าเราจะหมุนไปทางไหนนะครับอุณหภูมิก็เท่ากันหมดเลยนะครับเร่งเบาแรงพัดลมทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับทิศทางของลมนะครับไม่ว่าจะเป็นไล่ฟ้าออกหน้านะครับลงด้านล่างทุกอย่างใช้งานได้ครบ แล้วก็ตัวเปิดปิดตัวแอร์ตรงนี้ใช้งานได้นะฮะมามาในดูในส่วนของนิดนึงตรงนี้นะครับในส่วนของ ช่องวางแก้วต่างๆนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ครบเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของ แหม มันจะใช่อย่างที่ผมคิดหรือเปล่า ว่าลักษณะตรงนี้มันคล้ายๆเป็นอลูมิเนียมนะด้านใน คงสามารถทำให้ตัวน้ำของเราเนี่ยเย็นได้ หรือร้อนก็ได้ หรือเป็นแสงไฟอย่างเดียวนะครับ ใครรู้ก็บอกผมมานิดนึง กลัวผิดพลาดเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเดาๆนะ ดูจากอารมณ์แล้วสามารถทำความเย็นได้แหละ ผมคิดว่านะฮะ มาในส่วนของ power outlet มี หนึ่ง ช่องนะ สามารถเสียบชาร์จแบตเตอรี่ได้ รวมถึงนะครับช่องเก็บเหรียญต่างๆ ก็อยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับ ใช้งานได้ครบเลยนะครับ ก็ใครไม่ใช้ก็สามารถปิดเลื่อนปิดมาอย่างนี้ได้นะครับ โหมดการขับขี่ของเขานะครับ มี สาม โหมดด้วยกันนะครับ คือโหมด Eco โหมด Sport และโหมด Manual นะครับ โหมด Manual ก็ใช้ Paddle Shift อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเกียร์อัตโนมัตินะครับ รวมถึงโหมด Eco โหมด Sport ทุกอย่างก็สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้อัตโนมัติหมดนะครับ ปุ่มของเขานะครับ ปุ่ม Multi Function ต่างๆ ตรงนี้นะครับ ปุ่ม Command ก็สามารถเลื่อนนะครับ ตัวจอ มัลติมีเดียได้ เลื่อนนี่บนซ้ายขวาได้ด้วย หมุนได้ด้วยนะครับ ซ้ายขวาตรงนี้ Back Favorite ได้หมดทุกอย่างนะครับ เก๊ะกลางของเขาอีกนิดนึงนะครับ ตัวเก๊ะกลางเนี่ยสามารถเลื่อนเปิดอย่างนี้นะครับ ดันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ตัวเปิดเก๊ะกลางมาเรียบร้อยแล้วก็จะมีในส่วนของช่องเสียบ ยู เอส บี ต่างๆนะครับ ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ต่างๆ ทุกอย่างใช้งานได้ครบ แล้วก็เก๊ะของเขาเนี่ยโอ้โห เรียกว่าลึกเลย ลึก ลึกมากเลยนะครับ ใส่ของได้เยอะมากๆนะครับ น่าสนใจมาก อ่ะ ด้านหน้าคร่าวๆนะครับ ก็เอาออปชั่นออปชั่นมีอย่างที่ผมบอกไปนะครับ mileage บอกไปแล้วนะครับ ความสวยงามทุกอย่างมีอะไรบ้างบอกไปหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปลองนั่งทางด้านหลังว่า เอ็ม แอล คันนี้เวลานั่งหลังเนี่ยมีความรู้สึกกว้างขวางหรือสะดวกสบายขนาดไหน เดี๋ยวตามไปชมกันครับ มาถึงทางด้านหลังของเจ้า เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ นะครับ บอกเลยว่ากว้างขวางมากๆนะครับ ก็ตัวพนักพิงเองนะครับ องศาในการพิงเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ ไม่ชันไปนะครับ แล้วก็ไม่ได้เอนมากไป อันเนี้ยผมปรับแบบว่าให้มันเอนที่สุดเท่าที่มันจะทำได้แล้วนะ เพราะว่าตัวเบาะหลังเองเนี่ยเขาสามารถพับได้นะครับ พับแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้นะครับ เพื่อในการเก็บของที่มีค่อนข้างที่จะเยอะมากพอสมควรเนี่ยตัวเบาะหลังของเขาเนี่ยสามารถพับราบไปได้เรียบร้อยนะครับ ตัวส่วนตัวหัวหมอนเองนะครับ ตรงนี้สามารถขึ้นลงได้นะครับ เป็นสลักนะ เวลาเรากดนะครับ ขึ้นลงได้อย่างนี้นะครับ ไม่มีไฟฟ้านะครับ ก็เข้าใจง่าย แล้วก็บอกเลยว่าถ้าเป็นแบบพวกสลักเนี่ยก็คือไม่มีทางที่จะพังหรือเสียหายแน่นอนนะครับ ก็ใช้ปรับเอาง่ายๆแบบนี้นะฮะ ที่ เท้าแขนมาพร้อมกับที่วางแก้วสองใบด้วยกันนะครับ ที่เท้าแขนก็ใหญ่โตพอสมควรเลยนะครับ ตัวหนังต่างๆนะครับ รวมถึงที่วางแก้วเนี่ยไม่มีรอยชำรุดเสียหายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ รถพร้อมใช้จริงๆนะครับ ช่องแอร์ด้านหลังมีถึงสองช่องด้วยกัน แยกซ้ายขวาสามารถเบาแรงพัดลมได้อย่างเดียวนะ ไม่สามารถปรับองศาได้นะครับ คร่าวๆด้านหลังประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีออปชันอะไรมากมาย แผงประตูจะมีลำโพงให้หนึ่งดอกนะครับ แล้วก็ในส่วนของเปิดปิดตัวกระจกของบานข้างๆของเขาก็เป็นแบบออโต้เรียบร้อยใช้งานได้ครบนะฮะ มาเดี๋ยวสุดท้ายครับ จะพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์เจ้า เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ คันนี้ตามไปดูอีกหน่อยครับ มาครับตามมาอีกนิดนึงฮะมาดูในส่วนของหัวใจของตัวรถยนต์ทุกคันนะครับ คันนี้นะครับเป็น เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ นะครับรถเนี่ยเป็น สองพันสองร้อย ซีซี ดีเซลนะครับเทอร์โบด้วยนะครับ การทำงานของเครื่องยนต์ตอนนี้สตาร์ทรถอยู่นะครับเครื่องยนต์ทำงานนิ่งเรียบมากๆนะครับตัว มูเล่หน้าเครื่องทุกอย่างนะครับลูกรอกสายพานต่างๆทำงานได้ดีนะครับสภาพเนี่ยเรียกว่าใช้งานต่อได้เลยนะครับไม่มีสภาพที่ดูแล้วน่าเป็นห่วงใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับตัวเครื่องยนต์ตัวเกียร์เองทำงาน smooth เป็นปกติหมดทุกอย่างนะฮะมาในส่วนของแก้มข้างของเขาบ้างดีกว่าตัวน็อตต่างๆนะครับแก้มข้างนะครับไม่มีรอยไขเลยนะครับตัวน็อตต่างๆไม่มีรอยไขเลยนะครับรวมถึงน็อตฝากระโปรงด้วยนะครับนี่น็อตฝากระโปรงสีเดิมๆเลยแห้งๆแบบนี้นะครับก็รู้เลยว่าคันนี้เนี่ยถึงจะมีการเก็บสีมาแล้วก็ตามแต่ว่าอู่ที่เก็บสีเนี่ยมีความชำนาญเป็นพิเศษแน่นอนเพราะว่าไม่จำเป็นต้องถอดน็อตแกะน็อตให้รูปรูปตัวถังเนี่ยดูแล้วมันไม่สวยนะครับมาอีกหน่อยครับตัวสติกเกอร์ต่างๆนะครับตรงกลางตรงนี้นะครับสติกเกอร์นะครับรวมถึงมอกอยู่ด้านซ้ายนะครับก็มาครบเลยนะตัวสติกเกอร์มอกก็อยู่ครบเลยเพราะว่าคันนี้ก็บอกเลยว่าเป็นรถศูนย์เดมเลอร์ประเทศไทยนะครับสติกเกอร์ด้านขวาในส่วนของน้ำยาแอร์ทุกอย่างนะครับแล้วก็สติกเกอร์จากโรงงานตรงนี้นะครับอยู่ครบเลยนะครับแก้มด้านขวาเหมือนกันนะครับตัวน็อตแก้มขวานะครับแต่ละตัวนะครับน็อตแต่ละตัวไม่มีรอยไขเลยรวมถึงน็อตฝากระโปรงด้านด้านขวาตรงนี้ก็ไม่มีรอยไขเช่นเดียวกันนะฮะรถสวยจัดๆเลยนะครับมานะแผ่นกันความร้อนนะครับมีคราบสกปรกบ้างเล็กน้อยนะครับมีความสกปรกบ้างเล็กน้อยเดี๋ยวเรา clean up ใหม่ให้หมดทุกอย่างแต่ว่าเราดูแล้วนะครับรวมๆแล้วเนี่ยตัวชนแนวยงแนวยาทุกอย่างนะครับ ไม่มีร่องรอยที่เราจะดูแล้วว่ารถเนี่ยเคยเกิดอุบัติเหตุชนหน้ามานะครับทำให้ฝากระโปรงเนี่ยต้องเคาะใหม่หรืออะไรเลยนะครับเดิมๆหมดทุกอย่างสวย มากๆน่าใช้สุดๆเลยนะครับก็สำหรับใครที่ สนใจนะครับอยากจะเป็นเจ้าของเจ้า Mercedes-Benz เอ็ม แอล สองห้าศูนย์ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับรถมือเดียวไมล์วิ่ง แปดหมื่นแปดพัน กว่าโลเท่านั้นนะครับรถปี สองพันสิบหก นะครับราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นรีบโทรครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 ย้ำอีกครั้งครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 แล้วก็ช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ของเรานะครับตอนนี้เริ่มทำในส่วนของ TikTok แล้วด้วยนะมีคลิปสั้นๆเอาไว้ให้ดูเผื่อใครไม่อยากจะมาดูรายละเอียดเยอะขนาดนี้ตัดสินใจง่ายตัดสินใจเร็วก็ดูใน TikTok ได้เลยนะครับก็ฝากไว้ด้วย AB Premium Motor นะครับส่วนใครที่จะมาเยี่ยมเยือนหน้าเต็นท์ของเราอยู่เส้นกาญจนาภิเษกเลยสมาคมชาวปากใต้ประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นมาไม่ถูกก็โทรมาได้เลยวันนี้ผมปลั๊ก AB Premium ลาไปก่อนฝากไว้ด้วยกับเจ้า เอ็ม แอล สองห้าศูนย์วันนี้นะครับใครสนใจก็โทรมาได้เลยวันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.